โครงการชื่นชมคนทำดีนะคะ เป็นโครงการที่บอกต่อความรู้สึกดีๆ ค่ะ ให้แก่บุคคลที่ทำความดีนะคะ ด้วยการที่พวกเรานะคะจะมอบสิ่งของเล็กๆน้อยๆค่ะ ให้แก่เขานะคะ เพื่อที่จะทำให้เขารู้ว่าเขานะคะเป็นบุคคลที่มีคุณค่าค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะเลือกที่จะทำเป็นพวงกุญแจใบ clover ค่ะ ซึ่งโดยสากลแล้วนะคะ เชื่อกันว่าใบ clover เนี่ยเป็นใบแห่งความโชคดีค่ะ ซึ่งใบ clover ส่วนใหญ่นะคะจะมี สาม แฉก แต่ว่าใบสี่แฉกนะคะ ก็มีเราจะเปรียบเหมือนกับว่าคนทั่วโลกนะคะมีมากมายเลยค่ะ แต่ว่าก็ยังมีคนดีนะคะที่ปะปนอยู่ค่ะใบ clover นะคะแฉกที่ หนึ่ง หมายถึงความรัก แฉกที่ สอง ความศรัทธา แฉกที่ สาม ความหวัง และแฉกที่ สี่ นะคะ คือความโชคดีค่ะ ที่เราเอาใบ clover นะคะ ไปติดกับพวงกุญแจก็เพราะว่าพวงกุญแจก็เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ไขไปสู่ความสำเร็จ เราจะสื่อว่าคนที่ประสบความสำเร็จได้นะคะ ก็จะต้องมีความดีอยู่ด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะว่าเราทำพวงกุญแจใบ clover กันยังไงค่ะ ไปดูกันเลย
다 같이 one 날 따라 two 소리쳐 호 뛰어봐 쿵 날 따라 hey 엄마도 파파도 같이 go 신나게 go 소리쳐 호 뛰어봐 쿵 날 따라.
โครงการนี้นะคะ เป็นโครงการที่ทำให้เรานะคะเล็งเห็นคุณค่าของการทำความดีค่ะ และทำให้คนที่ทำความดีนะคะ ได้มีกำลังใจในการทำดีต่อไปค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะบอกให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้ได้ทำดีต่อไปค่ะ กลุ่มของเรานะคะ ขอจบการนำเสนอไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
Chasing teddy bears. 'Cause on Tuesday they all want to catch them unawares.